ต้นนี้ทุกคน จากใบร่วงหมดแล้วครับ ใบร่วง เริ่มแตกใบใหม่ขึ้นมา ทุเรียนสามปีนะครับเนี่ย มันรากไม่เดิน เปลี่ยนใบใหม่ขึ้นมา ทำโคนทำโลกโคน ดูดูดินแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับของผมเพิ่มเพิ่มดินไปแล้วปี ปีกายนี่ เพิ่มดินไปแล้วคราวนี้ผมก็จะรากมันยังไม่ขึ้นมาบน ผมก็จะถากรอบโคนเฉพาะ ห่างประมาณสี่สิบเซนรอบรอบรอบโคนใน ดูว่ามีเชื้อราไหม แล้วก็ราด ราดด้วยกันยากันไฟท็อปกันเชื้อราลงไป เนี่ย แล้วก็จะฉีด เชื้อราบนต้น ไรแดง แล้วก็ศูนย์ห้าสองเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เนี่ยแล้วก็แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียมโบรอน บวกเข้าไป ส่วนรอบนี้ เนี่ยอย่าลืม บริเวณรอบรอบรอบในเนี่ย พ่นยาเชื้อราทิ้งไว้ด้วยนะครับเนี่ยรอบในราดแล้วเราพ่นไว้ด้วย เหมือนเราพ่นต้นแล้วเราพ่นลงมาโคนเราพ่นไม่ใช่ว่าพ่นแค่ใบ พ่นทั้งต้นให้มันเปียกชุ่มครับ การจัดการปล่อยน้ำของผมก็ ช่วงนี้ผมก็จะเป็น สามวันครั้งหรือสองวันครั้งดูอากาศอากาศร้อนจัดก็สองวันครั้ง ถ้าอากาศไม่ค่อยร้อนก็จะสามวันครั้งก็จะปล่อย ดูความชื้นของเราเพราะ เราจะมาเอาห้านาทีสิบนาทีไม่ได้ อย่างหัวของผมเป็นหัวผ่า แป๊บผมจะใช้เป็น หกหุน สองหัว เนี่ยน้ำมันจะเม็ดใหญ่กระจายแล้วดูปั๊มด้วยไม่ใช่ว่า จะเอาตามกันหมดปั๊มแต่ละคนมัน มันไม่เหมือนกันบางคนก็ปั๊มแรงของผมมันจะใช้ ปั๊มสามแรง ปั๊มหน้าสามสามแรงสามใบพัดเมนก็จะเป็นเมนหน้าสามแล้วก็มาสองนิ้ว สองนิ้วตามแถวเนี่ย แล้วก็ไม่แยกเป็นนิ้วหนึ่ง อย่างเงี้ย เนี่ยผมจะแยกมาเป็นนิ้วหนึ่ง แยกเป็นนิ้วหนึ่งแล้วขึ้นหกหุน วาล์วผมก็จะใช้จะใช้หกหุน แล้วก็จะฝังดิน เมนนี้ผมจะเป็นเมน สองนิ้วเมนใหญ่ผ่ากลางไร่จะเป็นเมนสามนิ้ว ปั๊มผมก็จะเป็นปั๊มสามใบพัด ไดปะไดชุดห้าแรง แล้วดูการเหวี่ยงน้ำ ดูการกระจายน้ำของมัน เราจะเอามา เพื่อนๆจะดูแล้วจะเอามาทำตามผมไม่ได้มันต้องดูดูแรงน้ำ ดูแรงน้ำด้วย อันนี้หัวมีปัญหา ถ้าหัวตัน ก็แค่ไขมามันก็ดู อืมมันมีเศษหินอยู่ เศษหิน เศษดิน เนี่ย ดูการเหวี่ยง การกระจายน้ำ ห้านาทีหรือสิบนาที มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ปั๊มเรา แล้วก็การส่งน้ำมาด้วย ท่อเมน การส่งน้ำมาหัวสปริงเกอร์เรา มันจะเหมือนเขาไหม ต้องดูปรับใช้เอาครับทุกคน เนี่ย ถ้าเราทำตามเขาระบบน้ำเรามันเยอะ มันก็จะอาจอาจจะเกิดโคนเน่าได้ ดูการเหวี่ยงน้ำ ของผมมันจะเหวี่ยงไปนู่นเลย รัศมีก็ เน้นรอบทรงพุ่ม ดู ไม่ได้เน้นโคนต้น ของผมอะ เน้นระยะ พยายามให้รากมันออกมาหากินเยอะๆ ไม่ไม่เน้นลงโคนอย่างเดียว เพราะเน้นลงโคนอย่างเดียว พื้นที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะทำให้ระบบโคนเน่าได้ เนี่ยครับ มันก็ฟื้นละ ปรับเปลี่ยนเราเรามาปรับอ่ะ เราดูเพื่อนหลายๆคนหรือยังไงศึกษาผมก็มือใหม่ ศึกษาแล้วมาปรับใช้มันก็มันก็ได้ผลครับ เนี่ย จากใบร่วงๆ มันก็แตกใบใหม่ละ อย่างต้นนี้ติดลูกไปแล้วก็ตัดแล้ว นี่ต้นนี้ได้สองลูก ตัดไป กินละ ใบไม่ร่วงต้นนี้ที่ติดลูก ไม่ร่วงมันเอง ดูการกระจายน้ำ ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วครับ เนี่ย ปรับเปลี่ยนนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ครับทุกคน